สวัสดีจ้า มาจ้าทุกทุกท่าน มากินข้าวกับแม่หอมจ้ะ กินข้าวเช้าจ้ะพี่น้อง ก็ว่า 4 โมงแล้ว มาจ้า แม่หอมก็กินข้าวเทื่อเดียวจ้ะต่อมื้อ แม่หอมเฮ็ดเค้กหันตะแล้วพี่น้อง แม่หอมเฮ็ดเค้กหันตะแล้ว เฮ็ดเค้กนะทุกคน เค้กสวยๆ หอมเฮ็ด สิเฮ็ดทุกปีจ้ะ
Expects to win. That's his prediction. But on the same team as those who have voted on the other side. So a message there of unity from J.D. Vance leaving that polling station in Cincinnati, Ohio.
ถ้าแม่นบ้านเฮาก็แม่นเฮ็ดขนมอันข้าวละซอง เฮ็ดขนมสิงคโปร์น่ะเนาะจ้ะพี่น้อง แต่อยู่นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดเค้ก นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดเค้ก เข้าเมืองตาหลิ่ว เฮาก็หลิ่วตาตามเนาะจ้ะทุกคนเนาะ มันบ่ แม่หอมก็เฮ็ดไปตามที่เฮ็ดได้แหละจ้ะพี่น้อง แม่หอมก็เฮ็ดลงคลิปซื่อๆ บ่ได้เป็นจริงเป็นจังเป็นสอน บ่ได้สอนจ้ะ แนวผู้เฒ่าเก่าๆ บ้านนี้เขาเจ้า จั่งซั้นเขาเจ้าก็สอนนะพี่น้อง แต่ว่าบางคนแพงเด้ แพงความรู้ ตายก็คือตายคาเจ้าของไปเด้ ห่าลางคนน่ะนะจ้ะทุกคน ยายจันหอมสิไปเบิ่ง ถ้าบ่ได้จะค่ะ บ่ให้จับมือสอนอีหลี ยายจันหอมก็บ่นั่นเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คันแม่นสิไปอ่าน อ่านว่าเฮ็ดใส่นั่นนั่นนี่นี่ ยายจันหอมก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ยายจันหอมก็อ่านบ่ออก ยายจันหอมก็อาศัยความจำนะจ้ะพี่น้อง อาศัยความจำที่เพิ่นพาเฮ็ด บ่ได้เก่งอิหยังจ้ะ อันนี้น้องสาว สามีผู้ก่อนเพิ่นสอนไว้ แต่กี้มาอยู่เพิ่นก็สอนให้นะพี่น้อง เพิ่นไปเรียนมา เพิ่นก็สอนให้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่เด้ เพิ่นดีดี เฮ็ดขนมปัง เฮ็ดอิหยังมื้อนี้พี่น้อง ยายจันหอม ใส่ยายจันหอมมาขี้คร้าน ขนมปัง เฮ็ดขนมปังที่คนฝรั่งเขาเจ้ากินขัดกับข้าว เป็นข้าวเป็นน้ำ คือเฮากินข้าว ขนมปังปอนด์น่ะแหมพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นแล้ว เข้าใจในนั่นแล้ว มันก็ง่ายๆ พี่น้อง คือเฮาเฮ็ดกับข้าวบ้านเฮาล่ะ พ่อแม่เฮาสอนมา แบบใดเฮ็ดจั่งใด แกงหน่อไม้เราใส่หยังแหน่ ซั้นล่ะพี่น้อง คันเราเฮ็ดนั่นแล้วก็ เอานั่นใส่นี่ใส่ มันก็ออกมาก็เป็นเค้กโลดเดะล่ะทุกคน <laughs> ห่าลางเทื่อยายจันหอมก็มาดัดแปลง มาดัดแปลงใส่อันนั้นแหน่ใส่อันนี้แหน่ไปจั่งซี้พี่น้อง
Still surprises that could happen over the course of the night. There's going to be lots and lots of results, but do focus on those seven battleground states. Keep an eye out for some surprises.
ผัดกะเพรา ผัดไข่ดาว ผัดกะเพราไม่มีไข่ดาว
We'll be back with you with more coverage in Washington, D.C. as the US election unfolds on the day that America decides.
Elisabeth sier ja, hun kommer.
โอเค Veldig bra.
Hun er veldig glede.
Klokka 3, hæ?
Jeg sier 100% klokka 3 formiddag er varm klokka 3.
โอเค Ja. Men Isak også?
Jeg tror det. Jeg lufter ut her. Må ha litt luft inside, for det var veldig du koker mat og ditt og datt. Hæ?
สิเปิดประตูซื่อๆก็บอกเรา เฮ็ดอิหยังบอกเราเบิดพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง สิลงตารางก็บอกเรา บัดผัวชายว่าซั่นลักหนีพร้อมพี่น้อง <laughs> สิไปหากินเหล้านำหมู่ลักหนีเราพร้อม บัดคนอันนี้ว่าซั่นสิเปิดหน้าต่างก็ต้องมาบอก สิเฮ็ดอิหยังก็ซ่างต้องมาบอก โอ้ย
No justifiable reason why Sacoolas wasn't here facing British justice.
I promise I will get him justice.
Sky News, get the full story first. It's legal to let go. Set speed and take the
I'm Lisa Dowd and I'm Sky's Midlands correspondent.
Wishing you the very best at Sky News, wherever you are.
Breaking news, videos and analysis
of the crisis.
สิจีบเฮาก็บอกเด้อพี่น้อง <laughs> ข้อยกำลังงง <laughs> ข้อยกำลังสิจีบเจ้าแล้วเด้นี่ บอกเด้ <laughs> โอ้ยเนาะ ข้อยลางเทื่อข้อยก็บ่เข้าใจนะ คนไทยเฮา ประเพณีไทยเฮามันบ่เป็นจั่งซั้นเนาะ ตอบคอมเมนต์มื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามือไปถืกหม่องใด คอมเมนต์ลบนะ ลบไปเลย ข้อยก็อ่านดีๆ แล้วข้อยก็สิเว้าไปใส่ไมค์เนาะ เว้าไปเว้ามาบัดนี้ก็เลยไปสะกดเบิ่ง เอามันผิดตัวตัวนี้ปะนะ ก็เลยไปกดจุดสามจุดล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยมาแก้ไขปะนะ กดหม่องแก้ไขปะนะ พอแต่กดหม่องแก้ไขกดคืนบ่เป็นพี่น้อง ไปกดลบ ลบทั้งคอมเมนต์เจ้าของ ลบทั้งอันของผู้เพิ่นอันคอมเมนต์มาพี่น้อง โอ้ จะแม่นโง่หลายเนาะ ยายจันหอมนี่ซั่นดอก ก็เลยเสียดายว่าซั่น เพิ่นเขียนมาดีดี จื่อบ่ได้ซ้ำ เอฟซีกันนี่ล่ะ มันสินำกันนี่ล่ะ โอ้ย ซั่นดอกเนาะ บ่ได้กดลบเด้อ ซั่นดอก มันลบไปเองซั่นดอก อ้าว คนก็แฮ่งบ่ฮู้เนาะพี่น้อง บ่แม่นบ่ฮู้ดอกพี่น้อง มันกดแต่ว่าสิกดตัวใดแหม ตัดสินใจกดตัวนั้นล่ะว่าลบไปเลยบัดนี้แหม โอ้ย ซ่างเป็น เพิ่นก็สิว่า โอ้ย แม่ใหญ่นี่แม่เป็นหยังงั้น ผู้ฮ้ายกะด้อกะเดี้ยมากดลบข่อย เพิ่นสิว่าติเนาะ <laughs> บ่ได้กดลบเด้อ มันลบไปเองเด้อ บ่ได้กดลบเด้อลุงศักดิ์เด้อ <laughs> ลบไปลบถืกอันไฟเจ้าของ ไฟอยู่พี่น้อง ไฟเจ้าของ ก็ขอโทษขออภัยอยู่ แม่นผู้อื่นน่ะเพิ่นสิว่า โอ้ ผู้ฮ้ายกะด้อกะเดี้ย แต่มันเป็นตาหน่ายเนาะ แม่ใหญ่นี่ สิว่าติเนาะ ยายจันหอมบ่ได้กดลบเด้อจ้ะ ยายจันหอมบ่ได้ตั้งใจลบ ตอบคอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์มาเขียนผิด จันทิพย์ไปกดลบ <laughs> คนอ่านบ่ออกพี่น้อง ว่านิยายหยังกับคนอ่านบ่ออกแม่นบ่พี่น้อง ยายจันหอมก็ขอโทษขออภัย บ่ได้ลบผู้ใดเด้อจ้ะ คือเข้ามาใหม่เด้อ <laughs> อยากหัวหลาย งั้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคน มันสิยาวโพด สิเบื่อหน้าแม่หอมเนาะ อากาศก็มืดมืด สวัสดีจ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ หัวใจให้ยายจันหอมเด้อจ้า สวัสดีจ้า